ส่องชุดเบลล่าไปคอนเสิร์ต นนท์ ธนนท์ ชิวๆแต่ทำอึ้งทั้งฮอลล์ ชุดดูคอนเสิร์ต อึ้งทั้งฮอลล์ ทั้งหล่อและเก่งมากสำหรับ นนท์ ธนนท์ จำเริญ ที่เพิ่งจัดคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ มิตซูบิชิ อีเล็คทริค มิสเตอร์สลิม พรีเซนต์ นนท์ EP 2 โซซีเรียส จริงๆ จังๆ คอนเสิร์ต วันเสาร์ 30 กันยายน 2566 และวันอาทิตย์ 1 ตุลาคม 2566 อิมแพ็ค อารีนา เมืองทองธานี วันแรกผ่านไปได้อย่างราบรื่น พบว่าดาราหลายคนไปร่วมชมคอนเสิร์ต ในขณะที่ซุปตาร์นางเอกอย่างเบลล่าราณีที่ได้ไปร่วมชมและแสดงความยินดีกับหนุ่มนนท์ โดยโพสต์ภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่า เก่งมาก เจ้านนท์ ท่ามกลางแฟนคลับของทั้งสองชมความน่ารักความซัพพอร์ตของทั้งคู่จำนวนมาก นอกจากนี้ก็ต้องชมความสวยของเบลล่า แม้มาในชุดเรียบง่ายแต่ออร่าโดดเด่นมากจ้า